สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับต่อนะคะ ในช่องในคลอกนอกกรอบค่ะเมื่อนี้ค่ะ นี่ตัวนี้เพิ่งคลอดนะคะเมื่อคืนนี่ตอนประมาณตีสามนะคะแม่กับน้องเป็นคนลุกขึ้นมาเอาลูกงัวออกนะคะจากแม่นะคะ เพราะว่าตอนนอนหลับตัวไม่ได้ ตัวไม่ได้ออกมาค่ะ แม่ไม่ได้เอิญนะคะ เพราะว่าคลอดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เพียงแค่มายกลูกงัวออกนะคะจากคอกนะคะ พอดีตอนรีดนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เลยจะฉีดยานะคะให้งัวนะคะ ตัวนี้คลอดเองนะคะตัวตัวนี้เป็นแม่งัวตัวนี้ท้องสามแล้วนะคะตัวนี้ พอดีคลอดเองค่ะบ่ได้บ่มีปัญหาอย่างเกี่ยวกับการเบ่งการอย่างนะคะก็เลยบ่ได้ฉีดยาหลายนะคะต้องฉีดแค่ ยาแก้อักเสบแล้วก็ยาบำรุงนะคะให้งัวนะคะเราจะฉีดแค่สองเข็มนะคะ เลยจะพาเพื่อนมาเบิ่งนะคะ นี่ นี่เอาไป นี่นี่นี่ แป๊บเดียวแป๊บเดียว เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆต่อก็ฉีดยานะคะฉีดแค่สองตัวนะคะ เพราะว่างัวไม่มีปัญหาอย่างนะคะก็เลยฉีดแค่ยาแก้อักเสบนะคะแก้ปวดแก้อักเสบแล้วก็ยาบำรุงนะคะให้งัวนะคะจะได้แบบ งัวให้เพิ่มพลังงัวหน่อยนึงนะคะแล้วก็จะปล่อยกินอาหารธรรมดานะคะ ปกตินะคะตอนนี้รอค่ะ นี่ค่ะเจ้าตัวนี้ค่ะเพิ่งคลอดนะคะเมื่อคืนนี้นะคะนี่ เพิ่งคลอดเมื่อคืนนี้นะคะ ตอนตีสามนะคะ แม่เอาออกมาวางไว้นะคะ เอาเอาออกมา มัดไว้ตรงนี้นะคะนี่ <laughs> เดี๋ยวจะเอานมมาให้ตัวนี้กินค่ะเพื่อนนี่ค่ะ นมเหลืองนะคะ นี่ นมของแม่นะคะเราจะเอามาให้ตัวนี้กินค่ะ ว่าง่ายอืม เดี๋ยวให้กินนมค่ะ ยังไม่ทันกินค่ะ ตัวนี้ เพิ่งกินเป็นครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวต่อจะป้อนนมงัวค่ะ ได้ลูกสาวค่ะ ได้ลูกสาว เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อให้นมงัวหน่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ ต่อจะกรอกเอานะคะ เพราะว่างัวยังไม่ทันหูจักดูดมือนะคะ ต่อก็จะให้แก้วนะคะ ให้เขากินนะคะ แล้วก็อีกจะ คาบสองคาบนะคะ เวลาสองเวลาเนี่ยค่ะ เขาก็จะเริ่มดูดนิ้วได้นะคะ ต่อก็จะให้เขาดูดมือนะคะ แล้วก็จะได้ว่าต้องกรอกนะคะ ช่วงนี้ก็กรอกให้เขาก่อน เพราะว่าเขายังไม่ทันได้หูจักดูดนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ภารกิจตอนเช้าของต่อนะคะนี่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใส่นมให้แล้ว รีดนมงัว ฉีดยางัว ใส่นมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นี่ก็เหลือแค่ล้างอุปกรณ์นะคะ แล้วก็จะไปตัดต้นข้าวโพดค่ะ นี่ ลูกสาวต่อค่ะตัวล่าสุด ค่ะ มื้อนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบพ้อกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะเพื่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย